เซ็นเด็กไทยหลุด 1,400 จุดอีกแล้วนะคะ ในช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่รู้ว่าโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปยืนอยู่เหนือ 1,400 มีมากขนาดไหนต้องไปคุยกับนักวิเคราะห์กันค่ะ
ครับไปตรวจสอบพร้อมกันเลยนะฮะกับทางคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์นะครับผู้จัดการฝ่ายวิจัยบล.บัวหลวงอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ดูภาพของตลาดหุ้นไทยหลุด 1,400 นะคะ บ่ายนี้ก็จะมีการคาดการณ์เรื่องของการลด GDP ด้วย แล้ววอลุ่มก็น้อยด้วย โอกาสที่ดาวไซด์จะลงไปลึกกว่านี้มีขนาดไหน หรือว่าการฟื้นตัวจะมีมากกว่ากันคะ
แนวโน้มของการฟื้นตัวน่าจะมีจำกัดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ต้องยอมรับว่าตลาดเริ่มมีความหวาดกลัวนะครับหรือว่าที่ฝรั่งเรียกว่า fear นะครับ
อืม
มันเริ่มมากกว่าความโลภนะครับหรือที่ฝรั่งเรียกว่า greed นะครับทีนี้ในภาพของตัวตลาดเนี่ยที่ความกลัวนะครับมากกว่าความโลภผมคิดว่ามันจะทำให้แรงซื้อเข้ามาเนี่ยนะครับไล่ให้หุ้นขึ้นเนี่ยน่าจะมีจำกัดทำให้ในภาพของตัวตลาดในภาคบ่ายวันนี้เนี่ยผมมองในโทนที่น่าจะอ่อนตัวมากกว่าแล้วก็การปรับตัวขึ้นน่าจะมีจำกัดนะครับ
ค่ะ
ระหว่างวันเนี่ยแนวรับนะครับก็จะขยับลงมาเรื่อยๆนะครับจากเดิมที่มองอยู่แถว1390ซึ่งถ้าหลุดนะครับก็จะระยะสั้นอยู่ที่ประมาณ 1,375 จุดนะครับนี่จะเป็นแนวรับระยะสั้นเสร็จแล้วเนี่ยในเรื่องของการดีดตัวขึ้นไปยืนเหนือ 1,400 ในวันนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนในเรื่องของตัวตลาดตอนนี้ผมว่าความกลัวมันปกคลุมนะครับ
ครับ
สำหรับในภาพของตัวปัจจัยทางพื้นฐานหรือว่าข่าวที่จะเข้ามากระทบตลาดในตอนนี้ยังไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นเรื่องบวก
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเตรียมปรับลดคาดการณ์ GDP ของเราลงนะครับการประชุมกนง.ในวันนี้ก็คงจะมีการคงดอกเบี้ยนะครับแล้วก็อินโดนีเซียในวันพรุ่งนี้ก็คงจะมีการขึ้นดอกเบี้ยภาวะแบบนี้นะครับมันจะเป็นในลักษณะที่นักเศรษฐศาสตร์เขาเรียกกันว่า
ครับ
stagflation นะครับก็คือในเรื่องของตัวเงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะจีนเมื่อวานเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่าเศรษฐกิจในภูมิภาคเนี่ยมันชะลอตัวนะครับทำให้เวลาที่เศรษฐกิจมันชะลอตัวเนี่ยเราจะใช้นโยบายดอกเบี้ยในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ทำได้ยากเพราะว่าเงินเฟ้อมันขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เลยเข้าสู่ภาวะที่เป็นลักษณะที่เขาเรียกกันในเรื่องของตัว
ค่ะ
stagflation นะครับทำให้โมเมนตัมของตลาดในฝั่งนี้นะครับมันอาจจะดูแล้วยังขาดปัจจัยที่เป็นด้านบวกหนุนนะครับก็ระมัดระวังไว้หน่อยดีกว่าครับนะ
อือฮึ
ค่ะ
ฮะอาจจะอยู่ในด้านของการ
ครับ
wait and see ตลาดไปก่อนครับใน
ค่ะ
อะฮะแล้วมีโอกาสไหมครับว่ามันจะร่วงหลุด
ช่วงนี้
1,375 จุดในอันใกล้นี้
ถามว่ามีโอกาสไหมก็มีครับคือมันมีโอกาสหมดนะฮะทั้งขึ้นทั้งลงเนี่ยเพราะตลาดที่มีความผันผวนแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยไม่อยากจะแนะนำว่าให้เข้าไปช้อนซื้อหรือว่ามองในเรื่องของภาพที่เป็นบวกมากเกินไปนักนะครับให้ระมัดระวังเอาไว้หน่อยน่าจะดีกว่านะครับ
ค่ะ
ให้มันมีเทรนด์ที่ชัดเจนแล้วเราค่อยกลับเข้ามาก็ยังไม่สาย
ถ้าดูเทรนด์ตอนนี้แล้วโอกาสที่จะหลุดลงไปที่โลเดิมของรอบที่แล้วมีสูงไหมคะ
อย่าเพิ่งไปคาดการณ์ในเชิงที่ลบมากนักเลยครับเพราะว่าถ้ามองกันจริงๆตลาดเนี่ยมันก็พร้อมที่จะพลิกได้ทุกด้านนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ แล้วต้องมีปัจจัยอะไรมาหนุนบ้างคะที่จะทำให้ตลาดพลิกได้บ้าง ถ้าช่วงนี้
ตรงเนี้ยที่ผมมองว่ามันหายากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ยอมรับว่าหนักใจเหมือนกันเพราะว่าจากความกลัวที่ปกคลุมตลาดแบบนี้แล้วก็ประกอบกับปัจจัยแวดล้อมที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นด้านลบนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้มีในเรื่องของตัวโมเมนตัมของการปรับตัวขึ้นได้อย่างร้อนแรงในช่วงนี้นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นภาพก็ต้อง
อืม
wait and see แต่ทีนี้ก็ต้องมาปรับกลยุทธ์กันสักนิดนึงละกันนะคะ
ครับระวังหน่อยดีกว่า
คุณวิกิตถ้าหากว่ามีการลดเป้า
ครับ
GDP ตอนนี้ IMF ก็ลด GDP โลก บ้านเราก็เตรียมลด GDP ของประเทศลงมาแบบนี้นะคะ
ครับ
การบริโภคภายในประเทศก็อาจจะได้รับผลกระทบนะคะ
ครับ
นักลงทุนที่อาจจะต้องมีการบริหารจัดการพอร์ตหุ้นกลุ่มไหนที่ควรที่จะต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องปรับพอร์ตบ้างคะ
ก็จะเป็นกลุ่มที่เชื่อมโยงกับดอกเบี้ยก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ดอกเบี้ยเนี่ยผมมองว่าโอกาสที่มันจะลงต่อเนี่ยมันจะมีจำกัดนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อส่วนใหญ่ทั่วภูมิภาคมันก็ต่างปรับตัวขึ้นนะครับแล้วยิ่งเศรษฐกิจในฝั่งโน้นมันฟื้นตัวเนี่ยราคาน้ำมันสินค้าโภคภัณฑ์มันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ในเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะมีจำกัดนะครับ
อืม ครับ
ทำให้ในภาพของตัวหุ้นที่ลิงก์กับดอกเบี้ยที่ ไม่ได้ลงนะครับหรือว่าจะมีโอกาสขึ้นในอนาคตน่าจะเป็นลบนะครับซึ่งก็แน่นอนหนีไม่พ้นในเรื่องของการบริโภคนะครับแล้วก็กลุ่มบ้านนะครับแล้วก็ตลอดจนใน sector ที่ไม่มี catalyst หนุนนะครับในช่วงนี้เช่นในกลุ่มโรงแรมนะครับซึ่งถ้ามองกันเนี่ยผมคิดว่าเลือกหาหุ้นเป็นตัวตัวไปทำในด้านของการทำธุรกรรม short SBL น่าจะดีเหมือนกัน
อืม
นะครับโดยเฉพาะสำหรับนัก trading นะครับหุ้นที่มันหลุดเทรนลงมาเนี่ยยกตัวอย่างเช่นMinor
ค่ะ
Inter นะครับหรือว่า Mint นะครับมันหลุดตรงเทรนที่เป็นแนวรับสำคัญลงมาผมว่าน่าจะมี
ค่ะ
downside ลงมาได้ค่อนข้างลึกนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นหุ้นที่น่ายืม short นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของตัว CK นะครับก็อาจจะเป็นหุ้นที่เริ่มจะมีแนวโน้มของการหลุดเทรนเหมือนกันนะครับก็น่าจะยืม
ครับ
short ได้เหมือนกันแบบนี้แหละนะครับเป็นกลยุทธ์ที่เล่นกับในภาวะตลาดที่เป็นขาลงเพียงแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้มองในเรื่องของภาพรวมตลาดที่จะมาทำให้มันลงได้แรงนะครับเพราะอาจจะมีกลุ่มพลังงานค้ำเอาไว้หรือจะเป็นกลุ่มสื่อสารค้ำ index นะครับแต่หุ้นเป็นตัวตัวเนี่ยน่าจะ short ได้นะครับ
ค่ะก็แนะนำให้
ครับ
short หุ้นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบนะคะ ก็แนะนำมาทั้งหมด 2 ตัวนะคะ
ครับ
แล้วก็ในช่วงนี้เองค่ะ คุณวิกิตกลุ่มพลังงานที่ดูเหมือนว่าเทรนด์จะยังคงมีแนวโน้มปรับตัวสลับขึ้นบ้าง อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเข้ามาลงทุนได้ไหมคะ
ครับ ฟื้นตัว
เพราะว่าดูเหมือนว่าค่อนข้างจะ laggard แล้วไม่มาสักทีอะค่ะ
คงจะเล่นได้เป็นรอบมากกว่าครับการฟื้นตัวอย่างยั่งยืนในกลุ่มนี้ผมว่าต้องอาศัยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวมากกว่านี้นะครับแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจจีนที่ร้อนแรงมากกว่านี้
ครับ
ซึ่งทั้งสองเรื่องเนี่ยผมยังมองไม่ชัดเจนนะครับต้องยอมรับทำให้ในเรื่องของกลุ่มพวกพลังงานหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสินค้าปิโตรเคมีโภคภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยการที่มันจะทะยานขึ้นไปอย่างร้อนแรงขึ้นไปเนี่ยผมว่ายังมีอัพไซด์ที่จำกัดนะครับก็
อืม อืม ครับ
ไม่ได้คิดว่าจะเป็นกลุ่มที่ lead ตลาดขึ้นได้แรงครับแต่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ประคองตัวของดัชนีมากกว่านะครับ
ครับขณะที่กลุ่มแบงค์ที่กำลังทยอยประกาศผลประกอบการนะฮะคือเท่าที่ดูแล้วมันมีตัวไหนที่ยังคงน่าสนใจอยู่ไหมฮะ
ผมกำลังกังวลในกลุ่มแบงก์เหมือนกันนะครับว่าผลประกอบการที่ออกมาในรอบนี้เนี่ย
ครับ
มันอาจจะออกมาแล้วไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างที่ทุกคนคิดนะครับก็คือมันดีหมดแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นกำไรในไตรมาสนี้ไตรมาสหน้านะครับแล้วก็มีปันผลระหว่างกาลด้วยเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับในภาวะตลาดที่มีความกลัวปกคลุมนะครับการจะเล่นหุ้นในกลุ่มใหญ่ๆขึ้นไปแบบนี้มันน่าจะทำได้ยากนะครับก็ยังคงคิดว่าเป็นกลุ่มที่อ่อนกว่าตลาดอยู่เหมือนกันนะครับเรามาระวังไว้เหมือนกันนะครับในกลุ่มนี้
ครับ
อาจจะเลือก
ค่ะ
trading ได้ครับตัวที่อาจจะดูแล้วมีสัญญาณทางเทคนิคแข็งกว่าตลาดก็อาจจะ trading ไปอย่างเช่นตัวของ
อือฮึ
KBank นะครับก็อาจจะพอ trading ได้เพราะอาจจะมีแรงขายจากในหุ้นอย่างเช่นตัวของ KTB นะครับหรือ SCB ที่แพงเกินไปนะครับมีการ switch pair trade เข้ามาในตัวของ KBank อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ส่วนหุ้นที่มีกระแสข่าวอย่างตัวของ KTB ล่ะคะ ที่มีปัจจัยลดลบกดดันเลย แนะนำยังไงดีคะ
ก็หลักๆคงยังมีอยู่เรื่องเดียวแหละนะครับที่ตลาดกังวลกันก็คือข่าวที่ทางครม.เมื่อวานมีการพูดถึงทาง
ครับ
ค่ะ
กองทุน FIDF นะครับที่มีการชำระในส่วนของตัวดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นโดยอาศัยสภาพคล่องจากการขายตัวของแบมออกมาแล้วก็ตัวของ
อือฮึ
KTB ออกมานะครับ
ค่ะ
มันก็คงจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วแล้วก็จบลงไปนะครับแต่ถามว่าความรู้สึกแบบนี้มันเป็นลบแน่นอนนะครับในเชิงของตัวจิตวิทยาในการลงทุนหุ้นตัวนี้เพราะทุกคนก็จะไปกังวลกันว่าเมื่อไหร่ที่หุ้นขึ้นไปนะครับการชำระหนี้เงินต้นเงินดอกเบี้ยพวกนี้มันก็จะเกิดขึ้นอีกนะครับก็อาจจะมีแรงขายกดดันลงมาทำให้ผมว่าราคาหุ้นเองเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นได้จำกัดนะครับแล้วมีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงมากกว่าเพราะว่าไม่มีแรงรับหุ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ แนวโน้มการอ่อนตัวลงนี่ ถ้าหากคุณวิกิตประเมินแล้วนี่จะลงลึกไหมคะ
หมายถึงภาพรวมหรือหุ้นครับ
ในช่วง เฉพาะตัวของ KTB นะคะ ที่จะกดดันนะคะ
อ๋อก็ โอเคถ้ามองกันในเชิงของตัวเทคนิคนะครับก็ประเมินแนวรับอยู่ที่ตรงบริเวณของตัว17 บาทนะครับ
ค่ะ ก็คือ
ครับ
17 บาทนะคะ แต่ว่าก็คือถ้าหลีกเลี่ยงได้แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะสำหรับตัวของ KTB
ก็ ทุกตัวในตลาดนะครับตอนนี้ก็ถ้าเป็นคนที่เก็งกำไรหรือว่าจะ
ค่ะ
อือฮึ
เป็นภาพของการอยากจะเข้ามาช้อนซื้อหุ้นนะครับผมว่า wait and see ก่อนก็น่าจะดีเหมือนกันเอาให้มีทิศทางที่ชัดเจนแล้วเราก็ค่อยกลับเข้ามาในตลาดครับ
ครับคำว่าทิศทางที่ชัดเจนนี่คือเราจะประเมินยังไงบ้างฮะให้มันชัดเจนเลยว่าเราควรจะเข้ามาแล้ว
อ๋อ หนึ่ง นะครับเมื่อเราเห็นโฟของการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจลงนะครับเราจะต้องได้เห็นในเรื่องของตัวโฟของการปรับลดกำไรคาดการกำไรของบริษัทจดทะเบียนลง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเราจะต้องได้เห็น2สิ่งนี้ก่อนนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือรอดูตัวของรัฐบาลนะครับในวันศุกร์นี้ว่าจะมีมาตรการอะไรมาเพิ่มเติมในการกระตุ้นเศรษฐกิจไหม
ค่ะ
นะครับยังคงเป็นปัจจัยที่ต้องตามกันครับ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือฟันโฟนะครับถ้าในส่วนของตัวต่างชาติเองนะครับชะลอขายลงไปเนี่ยบ้างนะครับผมคิดว่าตลาดก็อาจจะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นเพียงแต่ว่าณตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเริ่มชะลอในเรื่องของการขายต่อเนื่องอีกไหมนะครับ
อือฮึส่วนสัญญาณต่างประเทศล่ะฮะ
ค่ะ
ต่างประเทศเองผมว่าตลาดเขาดีในตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลาดพันธบัตรตลาดหุ้นและก็อื่นๆเนี่ยถูกขายล้างพอร์ตลงมาหมดเลยนะครับเป็นการล้างไพ่ใหม่หมดแล้วทุกคนเนี่ยตอนนี้ก็คือมีเงินสดนะครับกำลังรอที่จะมีการจัดสรรเงินลงทุนรอบใหม่ซึ่งการจัดสรรเงินลงทุนรอบใหม่เนี่ยนะครับเราก็ต้องมานั่ง
ครับ อืม
weight กันว่าตลาดไหนที่จะมีโอกาสขึ้นมากกว่าหรือมี upside ที่สูงกว่านะครับทำให้ผมมองว่าในส่วนของตัวฝรั่งเองเขาอาจจะมองตลาดของเขาหรือว่าจะเป็นเงินเนี่ยไหลไปในตลาด develop ในฝั่งของเขามากกว่านะครับอาจจะเป็นเงิน100 บาทนะครับกระจายไปทางนั้นสัก70 บาทนะครับกระจายมาทางนี้สัก30
ครับ
บาทมันทำให้แรงรับหุ้นหรือว่าแรงไล่หุ้นในฝั่งนี้มันไม่มีเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
อืม
ค่ะขอย้อนกลับมาในประเทศนิดนึงนะคะการปรับลด GDP ในรอบนี้เท่าที่ได้มีการพรีวิวบรรดาบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นของบ้านเรานะคะมีความเป็นไปได้ไหมคะที่จะไม่มีการปรับลดการคาดการณ์กำไรของบริษัทจดทะเบียนลงอะค่ะ
ครับ โดยปกตินะครับในตลาดโดย consensus เองนะครับ เราจะเห็นอย่างวันนี้ในตัวของ consensus ของสมาคมนักวิเคราะห์ที่มีการรวบรวมตัวเลขจากนักวิเคราะห์ในตลาดนะครับ
ครับ
ค่ะ
consensus เองก็มีการปรับลดเป้าหมายของที่ index ปีนี้ลง
อืม
ค่ะ
นะครับลงมาประมาณสัก 60-70 จุดโดยประมาณนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสักถ้าจำตัวเลขไม่ผิดน่าจะ 1,560 กว่านะครับเนี่ยนะครับเป็นเทรนที่เราเห็นได้อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราจะต้องได้เห็นภาพของการปรับลดประมาณการพวกนี้ให้เสร็จสิ้นไปก่อนครับตลาดถึงจะเริ่มนิ่งแล้วก็จะกลับขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะอย่างนี้ทางบัวหลวงเองมีการเตรียมพรีวิวไหมคะว่าบริษัทจดทะเบียนในกลุ่มไหนที่น่าจะมีการปรับลดก่อนเพื่อนนะคะ
ถ้าผมมองเนี่ยวิธีการประเมินของแต่ละคนมันคงจะแตกต่างกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับ เวลาหุ้นเนี่ยถ้ามันประเมินด้วยพวกการใช้ตัว PE multiple นะครับ
อืม
หรือว่าใช้ตัวของ PE ที่เกิดขึ้น มาใช้เป็นตัวคูณสำหรับตัวของกำไรต่อหุ้นนะครับหุ้นกลุ่มพวกนี้ที่ใช้วิธีการประเมินโดยดูจาก PE เนี่ยผมว่าน่าจะมีการถูก derate ลงมาเป็นตัวแรกๆเลย
ครับ
นะครับก็ยกตัวอย่างก็จะเป็นพวกกลุ่ม property แหละนะครับที่ใช้
ค่ะ
PE ในการประเมินราคาเหมาะสมพวกนี้นะครับน่าจะมี downside ที่ถูกปรับก่อนนะครับที่อื่นตัวอื่นๆก็จะตามมาครับเพราะว่าถ้าดอกเบี้ยมันเริ่มขึ้น risk premium ตลาดมันขยับขึ้นนะครับ risk free ขยับขึ้น
ค่ะ
การประเมินโดยใช้ DCF เนี่ยมันก็จะมีการปรับหรือว่า adjust ราคาเหมาะสมลงมาเองโดยตัวมันเองเหมือนกันนะครับ
ค่ะขอ
มันก็คงจะกระทบไปทุกกลุ่มอะฮะ
ค่ะ ทุกๆกลุ่มแต่ว่ามา
แต่ว่าต้องรอดูเท่านั้นเองว่าเมื่อไหร่ปรับเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับตลาดก็รับรู้หมดก็น่าจะเริ่มยืนได้แล้วก็เริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นรอบใหม่
ค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่า property จะมาก่อนนะคะอีกนิดนึงถ้าหากว่าวันศุกร์นี้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆนี่กลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์ก็ต้องเป็นกลุ่มภายในประเทศที่จะฟื้นก่อนเพื่อนใช่ไหมคะ
ไม่รู้เลยครับอันนี้คือต้องดูนโยบายแนวทางของภาครัฐครับว่าจะใช้
ค่ะ
กลไกตัวไหนเป็นการขับเคลื่อนนะครับ
ครับ
แต่ถ้าออกมาแล้วไม่มีอะไรเลยเนี่ยผมคิดว่าหุ้นก็คงจะมี
ค่ะ
downside มากกว่า upside นะครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ตอนนี้
สวัสดีครับ
wait and see จริงๆภาพรวมของตลาดหุ้นนะคะเบื้องต้นให้แนวรับที่ 1,375 จุดนะคะ ตอบไม่ได้ว่าจะลงไปที่โลเดิมในรอบที่แล้ว เฉลี่ยสักประมาณ 1,340 ถึง 1,350 ไหมเวทจริงๆ แล้วก็ตอนนี้ต้องไปดูนะว่าการปรับลดการคาดการณ์
ครับ
GDP จะกระทบต่อกำไรบริษัทจดทะเบียน แล้วมากระทบต่อเรื่องของการปรับเป้าหุ้นแต่ละตัวหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ถ้ากลุ่มที่จะต้องโดนก่อนเนี่ยพูดตรงกับเมย์แบงก์กิมเองเมื่อวานเลยว่าเป็นกลุ่ม
ครับ
property นะคะ
ใช่แล้วก็สัญญาณที่จะกลับเข้ามาลงทุนหรือว่าเข้ามาซื้อหุ้นอีกทีนึงเนี่ยก็ดูสัก 3-4 เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของวันนี้ฮะว่าทางกนง.เนี่ยจะมีการปรับลด GDP ขนาดไหนนะฮะและดอกเบี้ยจะเป็นยังไงเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของวันศุกร์นะครับที่จะมีการประชุมเวิร์กช็อปนะครับจะมีการหามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าและเรื่องสุดท้ายก็คือ fund flow นั่นเองฮะ
ค่ะ
สัญญาณของนักลงทุนต่างชาติว่าจะกลับเข้ามาซื้อหรือเปล่าเพราะว่าวันสองวันที่ผ่านมานะเริ่มที่จะมีการทยอยขายแล้วเช่นเดียวกันครับ
ค่ะก็ต้องจับตาดูประเด็นหลักๆเหล่านี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าพลาดไม่ได้เราจะพาคุณผู้ชมมาบริหารจัดการเงินในกระเป๋ากันค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ